เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับ ชุดการแสดงนะครับของขวัญจากก้อนดินนะครับ
Yang có cái văn giáo tại hùa ta ของปลีเต่าหูอางหนัวของปลีหูอาง เราเชียวของขวัญจากก้อนดินค่ะ
ครับจริงๆแล้วก็มีหลายชุดนะครับอยากจะแสดงต้อนรับนะครับแต่ว่าแดดมันร้อนนะครับ <laughs> แดดมันร้อนก็เลยขอชุดเดียวนะครับขอชุดเดียวนะครับอีกสักครู่หลังจากเปิดพิธีแล้วก็จะได้รับชมนะฮะการแสดงนะครับอีกหลายๆชุดนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับขึ้นบนเวทีครับ พร้อมทั้งคณะด้วยนะครับพร้อมทั้งคณะด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะ ทางบนเวทีนะคะท่านทัศนี
และขอเรียนเชิญท่าน
กรค่ะ ท่าน
ประธาน
สจ.เจรเดชจีแดงนะคะประธานสภาองค์กรแล้วก็ท่านไพรัตน์
เครือข่ายม้ง นะครับเชียงใหม่ครับ
ใหม่ชมพูท่านวิรุณพรรณเทวีและขอเชิญกลับเรียนเชิญค่ะท่านวิรุณคะ ค่ะกลับเรียนเชิญนะคะ กลับเรียนเชิญพันโทเฉลิมชาติสุขเกตนะคะผู้บังคับกองพันพัฒนาที่3เรียนเชิญ ท่านแรงงานจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านกัญจนากลิ่นทองค่ะแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยและอีกครู่หนึ่งนะคะ
ครับขอกราบเรียนเชิญท่านไตรวิทย์แซ่ยะนะครับประธานเครือข่ายม้ง5เครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ต่างสิหนัวก็ยอไปอยู่ จากพิธีเกี่ยวเปิดลูกยงชาติพี่เจ้าหนัวตั้งต่อจนรู้สึกหกับต่างสิหนัว
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวครู่หนึ่งนะคะตามกำหนดการแล้ว ท่านไตรวิทย์นะคะก็จะกล่าวต้อนรับค่ะ
ดูก็อยู่ประธานกล่าว ต้อนรับยอผู้ใหญ่บ้านไตรวิเศษยายานุประธานมงเครือข่ายหูเสียจังใหม่ย่อจนรู้รองของกลาง
กับเรียน ท่านประธานในพิธี เปิดงานสืบสานวัฒนธรรม